สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มีโครงการ เลี้ยงปูเขาจะมาเยี่ยมที่คนเลี้ยงปูด้วยจ้านี่เขาก็มีการเฮ็ดกับข้าวกับน้ำทำจ้ะ ตัวนี้ก็ตำบักพริก
ทำน้ำจิ้ม
ตำน้ำจิ้มบ่
จ้า
น้ำจิ้มปูบ่
น้ำจิ้มปูน้ำปูทอด
หอยทอด
หอยทอด
ปูทอดอยู่ไหน ฮะแล้วปูทอดอยู่ไหนหอยทอดอยู่ไหน
กูใส่สี่หาหน่วยนึงเลย
บุตตี้ไหนปูทอดอยู่ใส่
ข้างในข้างใน
ข้างในบ่
ไทยทายคลิปบ่
เออ
พูดไปทายแกล้งวะ
เดี๋ยว เราไปถ่ายกับปูก่อน เขาไม่ได้ใส่แป้งหรอแม่
อันนี้ของยางเตี้ยจ้ะ
อันนี้ของยังเตี้ยบ่
จ้ะบ้านยางเตี้ยนะคะ ก็อร่อยแซ่บอยู่ เพราะว่าเราชิมแล้ว
อ๋อ
เพิ่นว่าเพิ่นใส่เกลือ
บอกใส่แต่เกลืออย่างเดียว
จ้ะใส่เกลือแล้วก็ทอดด้วยไฟแรง
อืม
มันก็จะกรอบ จ้ะ แต่ว่าที่เราเลือกน่ะเลือกตรงที่แขนขามันครบ
อืม
ว่า อาจารย์แกชอบติงเรื่อง อ้าวอันนี้ทำไมไม่มีขาอันนั้นไม่มีขาอาจารย์เขาว่าอย่างนี้ก็เลย เราต้องหาในสวนที่มันครบเนาะ
จ้ะ
จ้ะ
หาตัวเมียน่ะมัน
จ้ะ
อันนี้ตัวผู้เอาออกนี่ตัวผู้
ทาง ทาง
อันนี้ตัวผู้นี่เอาออก
อ๋อทำไมอ่ะ
มันไม่มัน
อืม
เอาตัวเมียเอาตัวเมียที่มันมีกาบมันมีกาบอย่างนี้นี่นี่
ใช่ใช่ รู้อยู่ว่า
อืม
แต่ว่าบางอันสวยแล้วนะแม่ก็เอาคู่ผสมบ้างเนาะ
เออเออ
จ้ะ
ถ้วยจานเอาไว้เลี้ยงแขก
มีปูเยอะนะ
อืม เนี่ยบ้านน้องสาว
หอยนี่ก็เอาบ่หลายดอก
อันนี้ก็แกงปูนาให้ย่ายอันนี้กระกันนี่เด้ตักอันนี้ดิตักหมอแกง
อันบ่เห็นแต่พี่มันจะมาไปแบบ
นี่
นี่นี่ เออ
ส่งเลยบ่เอามาเลยได้เลยบ่คนเลยบ่
ได้ได้ได้
คนเบิ่งนะบ่ได้ใส่หอยจูบโอ้ใส่เปลือก
ใส่เปลือกใส่เปลือก
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
อ่ะ เปื่อยละว่าเปลือกเปื่อยละ
โอ้ยน่ากินแท้ อู้ แกงปูใส่เผือกนะคะมาใส่ผงชูรสนะคะ
ห้ามใจ
เออ เนี่ย หนากินอีหลีหนากินอีหลอเลย อันนี้ก็หอยเอียงเกาะ
หอยเชอรี่ค่ะ
หอยเชอรี่นะคะโอ้ยมีแต่หัวใหญ่ๆของผู้ใดล่ะบุตรีเอามาค่ะสิโอ้
ของใหญ่หลายค่ะ ของใหญ่
โอ้ยายหลายคนแก่ไว้
นี่หัวใหญ่ๆตัวโตค่ะ
หัวใหญ่ๆกินได้ไหมนี่
อร่อยดีค่ะ
<laughs> ยายษรว่ามีแขวจิ้น
ถ้าใครไม่เคยกินก็มากินนะคะ ที่บ้านยางเตี้ยหมู่14ค่ะ
เอานี่ใส่เครื่องปรุงลงแล้ว
แกงก็ปูก็มีนะคะกับปูและกระตามค่ะ
<laughs>
เอาปรุงแล้วเลือดจ้างเข้มหมดนี่
นี่เอามาลวกนะคะเนี่ยหอยเชอรี่เอามาลวกค่ะ มันอยู่ในแดดนะพี่น้องนี่เห็ดจิ้นอยู่ในแดด
ต้องอยู่ตรงนี้เองอ้วงเดินไปทำไม
อ้าวใส่อะไรคะแม่ครัว
ใส่ใบมะกรูด ใส่ใบมะกรูดและตะไคร้ด้วยค่ะ
ทำให้อร่อยอร่อยนะคะ
น่ากินนะคะ
ใส่ป้องกันไม่ให้มันคาวเด้อพี่น้อง
ใส่ให้มันไม่ได้ไม่มันคาวแล้วก็นี่ น้ำจิ้ม
เนี่ยน้ำจิ้ม
ใส่เกลือค่ะแล้วก็ใส่น้ำร้อน
ใส่น้ำแล้วยกน้ำมาใช้
ไม่ใส่น้ำปลานะคะ ใส่เกลือแล้วก็ใส่น้ำเฉยๆน้ำเปล่าค่ะ
จ้าจ้าจ้า โอ้ย คนทั้งฝุ่นกับซับบักฮุ้งหมดอ่ะ <laughs> อันนี้ใส่หอมมันใส่หยางนี่ใส่ลาบปูบ่
ไอ้ถามคนผลิตค่ะแผนกนี้แผนกจัดจ้ะ
จ้าจ้าจ้าใส่ละปู
อ๋อใส่ลาบปู
ลวกแล้ว
อันนี้ลวกเสร็จแล้วนะคะ เนี่ยหอมหุยหุยเลย
จ้า
<laughs> เอามาหายหายหายโอ้ แกงขี้เหล็กใส่หอยบ่
ฮะ
อุ้ยเป็นตะแสบแต่
แกง
นั่นสำหรับมึงน่ะแม่ค้าเก่าอยู่แล้วแสบอยู่แล้ว เอาไปให้เพื่อนๆซิมบ่
น้ำมันแข็งน้ำมันแข็ง
เอามาซิมเอามากินข้าว
ปุ่นเด้มึงเพื่อน
เอาน้ำใส่อีกมันเข้มบ่
เอากินข้าวใส่เพิ่น
โอ้ยอย่างเขาว่า
นี่ก็ผักอีเลิศนะคะพี่น้องจ๋า นี่เขาหั่นหอย หั่นเอาทั้งขามันออกกันดำๆมันบ่
เอาอันนี้มันน่ะล่ะ
เอออันที่กินยากเอาออก <laughs>
นี่เฮ็ดจังสะอาดสะอ้าน แต่ก็อยากอยู่แต่ว่ามันหงนั่นโพด
มันยำมันยาก
เนี่ย
เขาเฮ็ดคลิปเขาคิดบักหอยจะได้แค่ยำได้ยังคิดอยู่
โอ้ก็เฮ็ดไปเถอะนะก็ยังว่าเฮ็ดคล
ยำกับตัวกับเตี้ยิกับตัวกับเตี้ยกับจื้อลง
ป ก็เตะลงโก้
โอ
เตะโก้
้
เลย
เลย
ยไปเห็นว่ามันกิน ไปเห็นว่ามันกินหมูทั้งหู
อืมตอนนั้นหูหมูมันเปื่อยอยู่แล้วเออ
มันเปื่อยเนี่ยเอาอันหูหมูไปอันนี้แล้วก็กัดที่ทั้งหูอันนั้นน่ะ
เออ เออ
อันนั้นบอกอีหยังน่ะ น้ำมัน สวัสดีค่ะ
ยายอิ๋วตัดหอยแล้วแล้วนะ
กำลังแล้วจ้ะ
เข้ามาเขาสิยางไปผุ่นเองเขาเลยอันนี้
กำลังแล้วค่ะ
เอา
ใส่ โอ
ผัด้หอยผัดใส่บุรพาผัดใส่
ยเบิ่งหอยจูบ พี่น้องมีแต่หน่วยงามๆเฮ็ดอย่างสะอาดเลยว่ามีหยัง โอ้ โอ้หน่วยใหญ่ขาดเอาบ่น
บ่
ก็มีแต่หน่วยใหญ่ๆ
ห่วยก็ข่อยก็ไปขายเอาอยู่ในธงพุ่นแหละเนาะ
โอ้ย
บ่อึดบ่อยาก
สิแกล้งแบบใดหรือสิต้มแบบ
แล้ว
ดู
ใดนี่
แต่
หากันดูกินอันนี้
เฮ็ดให้แล้วแต่
บ่ได้หาในเขาดอกเราว่าซื้อๆเราไปขอ
แล้วแต่คนเฮ็ดเด้อ ไปทานอีหกกูมากู
นี่กินเนี่ย
ไปหาจังไหน
มัน
โอ้
หามัน
ย
ส้มตำ
โชว์ฝีมือดิ
เสียงคนเว้าแซวแซวแซว
อาบน้ำเมื่อกี้เนี่ย
คน
โชว์มาก่อนครกนึง ผ่านไหมถ้าผู้หลายผ่านนะผ่านหมด
วรภาพก็มีอยู่น่ะของเฮาทางไทยนี่
เพิ่นอยากกินส้มตำกูแม่นเอ้ย คือสิซืนดีเลยล่ะเนาะคันได้กินส้มตำก็สิซืนอยู่ได้ล่ะ
เออเนี่ยมันเวียนหัวไงบอกขอรับไปส้มตำเขาอยู่เนี่ย
บอระพาแซ่บกว่ากะเพรา มันจูดมัน
มันตุ๊ดมูจักสับเลย
หอมมันหอมมันหอมมันเข้ากันดี
มันหอมกว่าใบกะเพรา
เขาละผ้ากับพักเขาละผ้าด้วยนะ
วรภาพก็มี
ที่บ้านหอยจูด
มีอยู่บ่ได้หน่วยไปได้วรภาพ
พอจิ้มน้ำจิ้ม
เจ้าละมานี่มาเทียบกันดูยกนี่
เที่ยอีหยังอีก
แกล้งเหรอ
กู
มาเนี่ยจุกมันติ๊กหน่อย เตะเข้า เตะที่ยกไปได้เองมาดู
มันก็มีแต่ กันนี่ว่าสิเลี้ยงด็อกเตอร์ แกงปู
เพิ่นได้
ใส่หอย
เพิ่นได้บอกยายคนเลื่อนเพิ่นบอก
บอกอยู่บ้านบ่เดี๋ยวเพิ่นมาท่านมาหรอก
เพิ่นบอก
ว่าเราไปเจ้าคนมือสาวเช้ามาเด้อมาเด้อเออเออ
เราใบใจได้
มึงไปพอเพิ่นบันไดมื้อเช้า
ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านนี่ไม่ยังแหละ
พ่อเพิ่นอยู่ไส
โอแม่นหนูก็เราสิออมมานั่นเนี่ยหน่วยเพิ่นว่าเฮ็ดน้ำกับปูแม่น
<coughs> มาเอาข้าวสารอยู่
หนึ่งเขากัน
แล้วข้าวเหนียว ปันแล้วเรียกนี่บอลตามสายยางบอลไปเนาะ
อืม หือหือหือมันเห็นจากของมันแน่ๆมันหอนออกมาน่ะ
อืม